ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้เล่มกอไก่กันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะมาเรียนกันในเล่มกอไก่ ดังนั้นให้เด็กๆ เปิดเล่มกอไก่ไปหน้าที่สองค่ะ เปิดเล่มกอไก่ไปหน้าที่สองเราจะเจอเหมือนกับหน้าจอของ kru toon เลย เหมือนไหมคะ ถ้าเหมือนแล้วนะคะ เราจะมีจังหวะเพื่อให้เด็กๆนั้นได้ท่องพร้อมกับจังหวะอันนี้นะคะ เด็กๆท่องไปพร้อมกับ kru toon นะคะหนึ่งสองสามกอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ชอชิงชอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอสาลาสอ สอฤษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุลาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดเล่มกอไก่ไปหน้าที่สองอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปให้เด็กๆเปิดกอไก่อีกครั้งนะคะ เราจะมาออกเสียงพยัญชนะของภาษาไทยค่ะ ออกแต่เสียงนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้นะคะ ชี้ไปที่กอไก่ค่ะ แล้วก็ออกเสียงตาม kru toon นะคะก ขอ ขอ คอ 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 งอ จอ ชอ ชอ ซอ ชอ ยอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ดอ ต่อไปค่ะให้เด็กๆเปิดตอเต่านะคะเจอตอเต่าแล้วอย่าลืมใช้นิ้วชี้ชี้ไปที่ตอเต่านะคะและออกเสียงตาม kru toon อีกครั้งค่ะตอ ถอ ทอ ทอ นอ บอ ปอ ผอ ฝอ พอ ฟอ พอ มอ ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ อ ฮอ เก่งมากเลยค่ะต่อไปเปิดหน้าต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาดูนะคะสระของเรานะคะมีอยู่ด้วยกันสระไทยมียี่สิบเอ็ดรูปสามสิบสองเสียงค่ะเด็กๆใช้นิ้วชี้และออกเสียงตาม kru toon ทีละบรรทัดนะคะบรรทัดสีแดงนะคะเราจะเริ่มจากบรรทัดสีแดงก่อนนะคะดู kru toon และอ่านตามนะคะหนึ่งสองสาม อา อา อี อี อือ อือ อู อู ต่อไปค่ะสีเหลืองนะคะจิ้มสีเหลืองนะคะ เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ อัว อัว เอีย เอีย ต่อไปค่ะสีอะไรคะเด็กๆสีฟ้านั่นเองจิ้มให้ถูกนะคะเอือ เอือ เออ เออ อัมไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ เก่งมากเลยค่ะนี่คือสระในภาษาไทยนะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะโอเค เด็กๆคะต่อไปนะคะเรามาเปิดหน้าสุดท้ายของเล่มค่ะเราก็จะเจอ A ถึง Z ค่ะดังนั้นอย่าลืมนะคะเราจะต้องใช้นิ้วชี้นะคะชี้ไปที่ตัว A และเราก็อ่านพร้อมกันดีกว่าค่ะ A B C นะคะ หนึ่ง สอง สาม A B C D E F G เก่งมากค่ะ H I J K L M N O P ต่อไปนะคะ Q R S T U V W X เก่งมากค่ะ Y and Z ต่อไปนะคะใช้นิ้วชี้ของเราค่ะ ชี้ไปที่ตัว A เหมือนเดิม เราจะออกเสียง เราจะออกเสียงพยัญชนะภาษาอังกฤษค่ะ เขาเรียกว่าเสียงโฟนิกนั่นเอง พร้อมนะคะ ออกเสียงพร้อมกับ kru toon นะหนึ่ง สองสาม A แอ เก่งมากค่ะ B เบอร์ C เค D เด E A F G G H H I E J J K K L M N O R P P Q Q R S T T U R V W X Y Z A E I O U เก่งมากค่ะ A A E O R โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมานับเลขกันนะคะ เราจะนับหนึ่งถึงห้าสิบ ดูสิว่าจะนับได้หรือเปล่า อย่าลืมใช้นิ้วชี้ของเราชี้ไปที่เลข แล้วก็นับตามลำดับนะคะ นับพร้อมกับ kru toon ดังๆเลยนะ หนึ่ง สอง สามเริ่มได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เก่งมากค่ะ เมื่อกี้เรานับตัวเลขเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนับเป็นภาษาอังกฤษ ดูซิว่าเด็กๆจะนับได้หรือเปล่า อย่าลืมใช้นิ้วชี้ของเราชี้ไปที่ตัวเลข และนับพร้อมกับ kru toon นะคะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty thirty-one thirty-two thirty-three thirty-four thirty-five thirty-six thirty-seven thirty-eight thirty-nine forty forty-one forty-two forty-three forty-four forty-five forty-six forty-seven forty-eight forty-nine fifty เก่งมากค่ะ โอเค ค่ะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆ เปิดที่หน้าเจ็ดนะคะ ก็จะมีหน้าแบบนี้แหละเหมือนที่ kru toon มีเลย อย่าลืมนะคะ วันนี้เราจะต้องใช้นิ้วชี้ชี้ไปที่การอ่านด้วย วันนี้เราจะอ่านพยัญชนะ และก็สระไปพร้อมกัน สระตัวแรกที่เราจะอ่านได้ก็คือสระ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือสระอานั่นเอง สระอาจะเหมือนไม้เท้านะคะ เป็นสระเสียงยาวอยู่ด้านหลังของพยัญชนะ สระอาพูดออกเสียงตาม kru toon นะคะ อา อา เก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะมาอ่านตาม kru toon โดยใช้นิ้วชี้ไปที่คำแล้วก็อ่านตามนะ เด็กๆพร้อมแล้วอ่านออกเสียงดังๆนะคะ พร้อมนะคะ ขออาขา เก่งมากค่ะ ยออายา ตออาตา ลออาลา ต่อไปนะคะ ฝออาฝา งออางา นออานา ทออาทา ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะอ่านพร้อมกับ kru toon เลย อย่าลืมใช้นิ้วชี้ของเราชี้ไปที่รูปแล้วก็คำด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ขออาขา ยออายา ตอ อาตา ลออาลา ฝออาฝา งออางา นออานา ทออาทา เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาอ่านหน้าต่อไปโดยฝึกอ่านเป็นคำแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เราจะไม่มีรูปภาพแล้ว เด็กๆดูสิว่าเด็กๆจะอ่านตาม kru toon ได้หรือเปล่า อย่าลืมใช้นิ้วชี้ของเราชี้ไปที่ตัวแรกกอไก่นั่นเองค่ะ อ่านตามนะ ก กอากา เก่งมากค่ะ ขอ ขออาขา คอ คออาคา งอ งออางา จอ จออาจา ชอ ชออาชา ซอ ซออาซา ตอ ตออาตา ทอ ทออาทา นอ นออานา ปอ ปออาปา ผอ ผออาผา ฝอ ฝออาฝา มอ มออามา ยอ ยออายา รอ รออารา ลอ ลออาลา วอ วออาวา สอ สออาสา หอ หออาหา เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะอ่านโดยที่เราไม่สะกดดูซิว่าเด็กๆอ่านตาม kru toon ได้ไหม จิ้มคำแรกนะคะ กา ขา คา งา จา ชา ซา ตา ทา นา ปา ผา ฝา มา ยา รา ลา วา สา หา เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลย ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาอ่านสระอาแบบสองคำติดกันเลยดูซิว่าเด็กๆ จะสู้และก็อ่านตาม kru toon ทันหรือไม่ ใช้นิ้วชี้นะคะ ชี้ไปที่ตอเต่าค่ะ และออกเสียงตาม kru toon ทีละคำนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตออาตา ออาอา ตา อา ฝออาฝา กออากา ฝา กา มออามา หออาหา มา หา ปออาปา กออากา ปา กา ยออายา ชออาชา ยา ชา คออาคา ถออาถา คา ถา วออาวา จออาจา วา จา สออาสา ลออาลา สา ลา มออามา นออานา มา นา ออาอา สออาสา อาสา รออารา คออาคา รา คา ทออาทา ยออายา ทา ยา ต่อไปนะคะเราจะจิ้มตัวแรกและเราก็จะอ่านไปพร้อมกับ kru toon เลยดูสิว่าเด็กๆอ่านได้หรือไม่ หนึ่งสองสามตา อา ฝา กา มา หา ปา กา ยา ชา คา ถา วา จา สา ลา มา นา อา สา รา คา ทา ยา เก่งมากค่ะเด็กๆ พบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ลาก่อนค่ะ